มาแล่เทสุราธานีกันบ้างนะครับทางสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีเขาได้จัดพิธีปิดโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ปัญหายาเสพติดครอบวงจรนะครับบูรณาการทุกภาคส่วนสร้างชุมชนพึ่งตนเองตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติและก็มีการมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ผ่านกระบวนการชุมชนบำบัดด้วยนะครับ ไปกันที่อาคารประชุมบ้านหัวแล่หมู่เทเซ่ตำบลคลองน้อยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพลตำรวจตรีสรัญยูชำนาญราชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็เป็นประธานในพิธีปิดโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการโดยสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับจัดกันมาตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนาคมจนถึงเล็กว่า ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็มีเป้าหมายเพื่อป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่โดยบูรณาการการทำงานของภาครัฐภาคประชาชนและก็ภาคีเครือข่ายตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงและการสร้างสังคมปลอดภัยครับ
ที่นี่รูปแบบการดำเนินโครงการค่ะเขาแบ่งเป็นสามขั้นตอนหลักด้วยกันก็คือหนึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการเตรียมการด้วยการจัดเวทีประชาคมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนจัดทำบัญชีรายชื่อกลุ่มเสี่ยงและก็ครัวเรือนที่ควรได้รับการฟื้นฟูและประเมินความต้องการในการให้ความช่วยเหลือในขั้นในความช่วยเหลือนั่นแหละนะคะแล้วก็ขั้นที่สองก็คือการปฏิบัติการค่ะโดยมีการจัดกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับเยาวชนส่งต่อผู้เสพเข้าสู่ระบบบำบัดมีการติดตามการฟื้นฟูและก็สร้างกลไกชุมชนผ่านอาสาสมัครและก็ผู้นำท้องถิ่นและก็ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายค่ะก็คือการติดตามประเมินผลและการเสริมสร้างความยั่งยืนโดยการประเมินพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงวางแผนเครือข่ายความร่วมมือในระยะยาวและก็มีการสร้างกลุ่มอาชีพกลุ่มเยาวชนอาสาและก็จัดกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่องค่ะ
ผลสำเร็จของโครงการนะครับก็ปรากฏอย่างชัดเจนนะโดยมีผู้เสพและก็ผู้ติดยาเสพติดจำนวน ยี่สิบแปด รายที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดและก็ไม่หวนกลับไปใช้ซ้ำประชาชนในพื้นที่มีความตื่นตัวร่วมมือในการแจ้งเบาะแสเพิ่มขึ้นเยาวชนมีพื้นที่ในการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์และก็ชุมชนสามารถวางแนวทางการจัดการปัญหาได้เองตามบริบทของพื้นที่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการรวมพลังในการขับเคลื่อนชุมชนให้เข้มแข็งมั่นคงยั่งยืนตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติต่อไปด้วยนะครับไปฟังเสียงของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดกันครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยตำบลคลองน้อยนะครับ นำโดยท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้อยนะครับ ร่วมกับทาง ท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้กำกับการนิติภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับและก็หน่วยต่างๆนะครับร่วมกันทำโครงการชุมยั่งยืนนะครับเพื่อบำบัด ผู้ติดยานะครับวันนี้เนี่ยผลการดำเนินการเป็นที่น่าพึงพอใจครับ แล้วก็ได้เห็นความตั้งใจของผู้ที่เคยติดยานะครับวันนี้เนี่ย เมื่อเสร็จสิ้นโครงการแล้วก็มีการมอบ ประกาศนียบัตรนะครับเป็นครอบครัวสีขาวนะครับบุคคลสีขาวซึ่งผ่านการบำบัดแล้วนะครับ ก็ฝากทางชุมชน ฝากทางทุกส่วนนะครับในการที่จะดูแลกันต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้ กลับไปติดยาหรือว่าไม่ให้มีผู้เสพรายใหม่ต่อไปนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกทุกภาคส่วนครับที่ช่วยกันในวันนี้ครับ